โอเคครับ สวัสดีต้อนรับสู่ช่อง Aceto Channel ด้วยนะครับ วันนี้พบกับเกม Konosuba Fantasy Days กับพรีวิวตัวละครที่จะเข้าในเซิร์ฟ global ในเร็วๆนี้กันเลยดีกว่าครับ ก็เราจะมาทำคลิปแบบพรีวิวกันเรื่อยๆว่าตัวละครของเซิร์ฟ global ตัวไหนเข้าบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังในเดือนหนึ่ง แต่อันนี้ไม่ได้ทำเดือนหนึ่งเต็มเพราะเนื่องจากไม่ได้ข่าวมันปล่อยสิ้นเดือนนะครับ เลยไม่ได้ทำโอเค เรามาพูดถึงตัวละครตัวที่จะเข้าในนี่เร็วๆนี้ของเซิร์ฟ global กันเลยดีกว่า ตัวแรกก็คือลินชุดยูคาตะนะครับ เป็น part ที่อะไรวะ part ที่สองแหละ ตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ในตู้ธรรมดา เปิดหาตู้พรีเมียมได้เหมือนกัน หรือเปิดหาจากตั๋ว ตั๋วลุงได้เช่นกัน ไม่มี limited อะไรมาก แต่จะมาพรีวิวให้ฟังว่า ตัวนี้น่าเปิดไหม ถึงอ่าเอาไว้เล่นอะไรได้บ้าง หลักๆเลยครับ มีแค่อย่างเดียวคือเล่นใน พี วี อี ได้อย่างเดียว พี วี พี ไม่น่าจะเก่ง เพราะเนื่องจาก meta ธาตุดินตอนนี้ตอนนี้อ่ามันมีหลายตัวแล้วที่เป็น meta แต่เซิร์ฟ global ยังไม่เอาถึงขนาดนั้นเมื่อจะ patch patch ได้พักไปสัปดาห์หนึ่งเลย patch ไม่ได้ตามเซิร์ฟญี่ปุ่นทันเลย เขาจะเน้นเป็นตาม patch ของเซิร์ฟญี่ปุ่น แล้วตอนนี้เอาง่ายๆก็คือตามชุดแหละ ก็คือตามเทศกาลแหละ แต่เทศกาลอาจจะเว้นไปเดือนหนึ่งเลย อ่ะตัวนี้หลักๆตัวนี้จะเป็นตัวสาย damage เต็มๆทำไมเป็นตัวสาย damage เต็มๆ เนื่องจากลินชุดยูคาตะนะครับ ลินชุดยูคาตะนี่จะมี skill ที่เรียกว่า debuff อ่าถ้าศัตรูติด debuff นะครับ น้องจะตีแรงขึ้นเป็นจาก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เสียหายจาก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เป็น สองร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือลินจะเป็นตัวที่ต้องการ debuff ให้ก่อนถึงจะตีแรงขึ้นทำให้ลินเป็นตัว damage ล้วนเลย เพราะเนื่องจากเป็น skill damage ล้วน แต่ skill นี้ก็จะลดต้านทานเวทศัตรูได้ด้วย แล้วหลักลินเป็นตัว damage ธาตุดินล้วนๆสำหรับใครที่ยังขาดตัวธาตุดินที่ยังไม่มีตัวธาตุดิน damage เยอะๆ ก็สามารถเอาลินมาเล่นได้ใน พี วี อี แต่ พี วี พี ไม่แนะนำนะครับ เพราะ พี วี พี มันเก่งเลย แต่ใครที่ไม่มีเพชรเหลือเฟือหรือไม่ได้อวยลินไว้ก็สามารถข้ามไปได้ เนื่องจากลินยังอยู่ในตู้ตัวลุงเหมือนเดิม ตัวลุงก็จะออกเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นตัวละครอีกทางหนึ่งที่สำหรับใครที่ยังขาดธาตุดินสำหรับไว้ลงใน พี วี อี อยู่นี่ส่วนตัวต่อมาตัวนี้จะ เป็นตัว sup ครับ
夏祭り。
ตัว support นะครับ ก็คือน้อง
寒い道のお祭りとは違って、
เอมิหรือไอมิเนี่ยจะอย่างนี้แหละ
こんな雰囲気もいいわね。
ตัวนี้จะเป็นตัว support กึ่ง support เต็มที่เลยทำไมเป็นกึ่ง support เต็มที่นะครับ แล้วหลักน้องจะไม่มี skill damage แรงๆเป็นหลัก ด้วย แต่ตัวนี้จะอยู่ในตัวรุ้งเดียวกันกับ น้องรินยูคาตะเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ไม่ limited เลย สามารถข้ามไปได้ แต่แต่ว่า skill ของน้องหลักครับ เมื่อน้องเลือดมากกว่า เจ็ดสิบ จะตี จาก หนึ่งร้อยเก้า เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ค่อยแรงแต่ หลักเขาจะเอามาเน้น skill กันธาตุไฟนะครับ skill กันธาตุไฟเป็นหลัก อ่ะ ทำให้น้องจะเป็นตัว sup ที่เอาไว้อยู่ในทีมน้ำที่ต้องการไม่อยากให้ อ่า พี วี อี เจอบอสธาตุไฟตีแรงตีเราตายเร็วก็สามารถเอาน้องไปกันไฟได้แต่มันกันได้แค่ สิบสอง วินาทีเท่านั้นเอง ส่วน skill นี้ก็ทำ damage แล้วก็ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นการ ทำให้ติด debuff heal เวลาจบ turn debuff heal หมดก็จะ heal ขึ้นมาเองเลย แต่อยู่เวลา ห้า วิ ก็คือเป็นตัว support ธาตุน้ำตัวหนึ่งที่ใครยังขาด support ธาตุน้ำ อยากจะเล่นทีมเวท ธาตุน้ำมีอยากมี support ธาตุน้ำบ้างที่เป็นเวทก็สามารถเอาน้องตัวนี้ไปเล่นได้ใน พี วี อี แต่ พี วี อี ไม่แนะนำนะครับ ก็ไม่แนะนำเลย เพราะเนื่องจากเล่นไม่ได้ ตอนนี้ก็เป็นตัวทางเลือกที่สำหรับใครที่ต้องการอวยหรือไม่อยากเปิดก็ข้ามไปได้ สองตัวนี้ก็สั้นๆแหละครับ มันไม่มีอะไรมาก เนื่องจาก preview preview patch นะครับ มันมีนิดเดียว patch ของ global อะที่มันประกาศมามันมีนิดเดียวครับ มันมีแค่สองตู้ในเดือนธันวา แต่ตู้เดือนมกราจะน่าจะเยอะอยู่ ดูก่อนว่าเขาจะเอาอะไรเข้านะ แต่อ่ะหลักๆก็จะมีสองตัวนี้ที่จะรีวิว preview ให้ดูว่าน่าเปิดไหม แต่หลักๆก็น่าเปิด สำหรับใครอวย แต่ใครที่ไม่อยากเปิดก็ ข้ามไปได้ เพราะ ใครที่ยังมีตัว damage เยอะๆอยู่ เพราะเนื่องจาก คุณมีตัวเวทที่เป็น meta แล้วหนึ่งตัวนะครับ แต่ใครที่เปิดไม่ออกก็ เอ่อรอตู้ดีแล้วกัน แต่มันออกในตัวลุงด้วย มันไม่ใช่ตัว limited หรอก มันก็คือบาเนียน
このダンジョンも
บาเนียนเนี่ยเป็นตัว meta ธาตุดินที่
理想のダンジョンを見つけ
นิยมในในทีมเวทกันเยอะมาก เนื่องจากมันเป็นตัว damage ที่โคตรแรงเลย แรงจริง มันก็เหมือนวิทย์นะครับ วิทวิทน้ำธรรมดาในแรกๆแหละมันก็เก่งช่วงนั้นแหละแต่มันตก meta ไปแล้วก็ทำให้ไม่ได้เล่นเลย แต่วันเนี้ยมันอยู่ได้ยาวนะครับ อยู่ได้ยาวเลย เนื่องจากวันเนี้ยเนี่ยมันใช้งานกันเยอะมากใน arena ทำให้เขาเล่นกันเยอะแล้วมันมี passive ที่จะ buff ธาตุทีม ทีมธาตุดินเนี่ยหกเปอร์เซ็นต์ด้วยทำให้ อ่า skill ธาตุดินอ่ะคุณแรงขึ้น ทำให้วันเนี้ยเนี่ยเป็นตัวมีประโยชน์ในการเอาไว้ใช้ กับทีมธาตุดินเยอะๆเลย แล้วก็ ulti ก็แรงด้วยแต่ มันก็ มีข้อเสียอยู่แหละ ulti นะครับมันแต่ข้อเสียคือเหมือนวิทเลยครับ มันก็ไม่สามารถ heal heal ด้วยจากเพื่อนร่วมทีมได้คือเอาความไม่สามารถ heal heal ได้เพราะมันจะ วันเนี่ยมันเป็นตัว แวมไพร์เหมือนวิทเออเป็นผีอะไรกันอย่างนี้แหละเออ ก็จะเป็นตัวที่มีข้อเสียคือ heal ไม่ได้นะครับ ก็แล้วล่ะก็ มันมีแค่สองตัวที่จะรีวิวแค่นี้แหละ ก็ไว้เจอกันในพรีวิวในเดือนมกราคมว่าจะมีตัวอะไรที่น่าสนใจน่าเปิดบ้างจะมารีวิวทุกตัวให้ว่าตัวไหนน่าเปิดบ้างตัวไหนไม่น่าเปิดบ้างเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูนะครับวันนี้ก็ มีคลิปรีวิวแค่นี้ไม่ได้มาโชว์ gameplay อะไรให้เนื่องจาก ช่วงนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นไม่มีดีมธาตุดินนะฮะไม่ได้อยู่ในในธาตุดินเลยไม่ได้เอามาเปิดครับ เดี๋ยวช่วงไหนเอามาเปิดเดี๋ยวก็ บอกอีกทีนึงแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้บ๊ายบายครับผม